ค่ะมาชมน้องปลากันนะคะ เพื่อความผ่อนคลายนะคะ น้องปลาเขาจะกินแหนนะคะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ นี่ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ น่ารักไหมคะ ชมเพลินๆจ้าเพลินๆเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะว่ายไปว่ายมานะคะ นี่ค่ะชมไปเลยนะคะ ชมนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นต้นไม้นะคะเราก็ใช้ผักตบนะคะมองแล้วเราก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นนะคะ มันก็อยู่ในนี้เราก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ นี่นะผักตบแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผักตบชวา เราก็มานะคะเราก็มองลงไปอีกค่ะ มองตรงปลานะคะ เพื่อว่าให้เราผ่อนคลายนะคะ ปลาเขาจะกินรากนะคะรากไม้นะคะ หรือว่าตรงนี้ตรงแหนนะคะ กินแหนกินรากนะคะค่ะ ให้อร่อยนะคะเหมือนกับแบบเป็นอาหารนะคะ ก็จะว่ายไปว่ายมานะคะ ปลาซิวตัวเล็กๆนะคะ นี่นะคะเราก็ทำให้เป็นนะคะ ให้เป็นธรรมชาติในบ้านนะคะ นี่ค่ะว่ายไปว่ายมาแล้วก็ใช้แหนนะคะลงไปนะคะ ค่ะชมไปนะคะ ชมไปนะคะ เพื่อผ่อนคลายตัวเองด้วยเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะกำลังใจดีๆนะคะ จะกินข้าวกินอะไรนะคะ ก็ผ่อนคลายกันไปนะคะ ผ่อนคลายทุกๆกำลังใจนะคะ ชมไปเลยนะคะ ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็พามาชมการผ่อนคลายนะคะ ของปลานะคะปลานะคะ เป็นการผ่อนคลายที่ดีนะคะ ที่ดีแบบสบายๆนะคะ สบายๆกันไปเลยนะคะ ผ่อนคลายแบบสบายๆกันเลยค่ะนะคะ เห็นอะไรก็ดูแบบให้มันสบายๆหูสบายตาไปนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องอะไรนะคะ ดูแบบว่ามันสบายในตัวของเราด้วยนะคะ ตัวของเราด้วยนะคะ เวลาเราเครียดตรงไหนนะคะ เราก็มาชมนะคะ มาผ่อนคลายตรงนั้นนะคะ มาผ่อนคลายกันได้เลยนะคะ มารับชม ขอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกำลังใจดีๆค่ะมีให้กันนะคะเห็นไหมคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นปลาตัวเล็กปลาซิวนะคะนี่เขาก็จะแย่งอาหารกันนะคะเขาอาหารเขาก็จะเป็นพืชนะคะ เป็นแหนมั่ง สาหร่ายอะไรที่อยู่ข้างล่างนะคะ อาหารของเขานะคะ ให้เราชมนะคะ ไปแบบสบายๆนะคะนี่นะคะ เราไม่ต้องไปออกข้างนอกนะคะ อยู่ในบ้านมันก็เย็นๆนะคะทำบ้านให้เป็นธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติไปด้วยนะคะ อย่างสบายๆนะคะค่ะนี่แหละค่ะชมไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะ แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ